นี่นะคะ เอฟ ซี มาค่ะ มาถึงแล้วก็พักเหนื่อยหายเหนื่อยแล้วเราก็จะทานข้าวเที่ยงนะคะ เอฟ ซี เนาะนี่ มื้อเที่ยงของเราวันนี้เมนูเด็ดนะคะเนี่ย ก็จะเป็นหมกหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี นี่ หมกหน่อไม้กินกับ อืม หมักมะระนะคะนี่ กินคำละหนึ่งหน่วยเลย อืม ยอดนะคะน้องก้อย
เอฟ ซี มีตีนไก่
ว้าวเลย ว้าวก็กินจริงเนี่ยตีนไก่ ขนมจีน นี่ก็จะเป็นขนมจีนตีนไก่ของโปรดของน้องก้อยนะคะ อร่อย ชิมดูสิ
แต่เพื่อนหนูบอกว่าอยู่อยู่ที่โรงเรียนเพื่อนหนูอ่ะแม่เขาซื้อให้ญาติเขาซื้อ
ซื้อซื้ออะไร
ซื้อตีนไก่แบบนี้มาสิบกิโลกินหมดหนึ่งวัน
อ๋อ เหรอ อืม นี่ค่ะ เอฟ ซี
อืม
นี่ก็จะเป็น
แซ่บหลาย
ป่นปลาดุกนะคะ เอฟ ซี เนาะนี่ปลาดุกกับปลาห้วยนะคะ
อืม
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นผัก ตาเปียกนะคะ เอฟ ซี ผักหนาม
เอฟซี คะ เพื่อนหนูบอกว่าน้องเพื่อนหนูน่ะชื่อว่าปลาดุกค่ะ
อืม อืมค่ะมาเด้อมาทานข้าวด้วยกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ อืม จะเป็นหมกหน่อไม้กินกับหมักมะระเนี่ย
เอฟซี คะมากิน
มะระที่เราไปเก็บวันนี้นะ
เอฟ ซี คะมากินขนมจีนด้วยกันนะคะอร่อยอร่อย
อืม หอมขบเข็บอร่อยมาก
เนื้อนุ่มอร่อยมากค่ะ
อืม ไหนชิมดูสิขนมจีน อืม กินขนมจีนกับข้าว
เขาพากินเล่นนะคะ เอฟ ซี เขาไม่ได้พากินข้าวค่ะ
น้องก้อยกินขนมจีนกับข้าว นี่ก็จะเป็นป่นปลาดุกนะคะ ปลาที่ไปดูดวันนั้นแหละ ตัวที่มันไม่ตายเราก็จะขังไว้นะคะ เอฟ ซี อืม นี่ก็จะเป็นมะระ พอดีคำ
แต่ตัวที่แม่เอามายังไม่ตายเลยนะ
พอดีคำนะคะ เอฟ ซี
แต่ปลาตัวที่แม่เอามาไอ้เนี่ยแม่ยังไม่ตายเลยอ่ะ พี่ซีก็อย่าพูดตายมันไม่คำสุภาพต้องพูดว่าเสีย
อืม
ถ้าไม่เสียก็ หมดลมหายใจ
อืมสุดยอดนะคะ เอฟ ซี เป็นหมกหน่อไม้ ป่นปลา
กินน้ำห้วยดีกว่าค่ะ อืม หวานเจี๊ยบเลย
น้ำที่ไหนหวาน
อืม มันมีนะ คุณแม่คะกินเลือดให้หนูหน่อย
อืม
อ้าวเลือดมันหายไปไหนแล้ววะ ไม่กินเหรอ มันที่จริงมันมีเลือดนะ
มะเขือ
มันไม่มันกินเหรียญมะเขือ
อืม
จริงนะ
แบบนี้อ่ะ เอาวิ่งมาช่วยนะ
อืม
นะคะ เอฟ ซี เมนูเด็ด อืมป่นปลาก็อร่อย มันก็หมักมาแล้ว อืม ส่วนน้องก้อยกินขนมจีนกับข้าว
กินหมอกเอาไหมค่ะ
หม้อหน่อไม้ด้วย
นี่จ้า หมอกหน่อไม้เอนจอยครับผม
อืม คำตาฉวด น้องกิน น้องก้อยกินจนตาฉวด อร่อยเนาะ มะระก็
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ไม่ต้องต้มไม่ต้องลวกกินแบบนี้อร่อยดี
กินดิบก็อร่อยนะ
กรอบ กรอบ หนุบหนับ
อยากกินป่นปลา
อืม ลองกินกับผักมะระดูสิ อร่อยเนอะ
เอาแล้วนะ
อืม กินคำตาสวด สุดยอดเนาะ อืม น้องก้อยเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ เอฟ ซี
อยู่กับยายที่แม่ไปทำงานหนูยิ่งแบบยายพากินอะไรหนูก็กิน
นะนั่นแหละ
แล้วยายพากินไอติมทุเรียนกับข้าวหนูก็กินค่ะ
อืมชอบกินทุเรียน ของโปรดน้องก้อยเลยเด้อทุเรียน
อื
กับข้าว
มอย่าพูดเลยน้ำลายไหล
ทุเรียนข้าวเหนียวร้อน
อืมอยากกิน ถ้าหนูมี
ๆพูดถึงแล้ว อยากกินเนาะ กินกับข้าว เหนียวร้อนๆ
ถ้ากินกับข้าวเจ้าอ่ะ
ไม่อร่อย
ยิ่งแซ่บ
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆสิ
เดี๋ยวหนูจะไปลง หืมหอม
นี่หมกหน่อไม้ก็อร่อยนะคะ เอฟ ซี
โห กินข้าวไปด้วยดมไปด้วยนะคะ
อืม หมกมะระก็คำละหนึ่งหน่วย
เช้าแล้วนะ
อืม กินคำไหนอืมกินคำไหนอืม เพราะว่ามันอร่อย
ใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ ใช้วิธีเปิดน้ำปิดน้ำ แบบใช้มือเดียว ผลปั่นหนูจะยกสดทั้งถ้วยแล้ว
อืม กินคำไหนก็ อืม กินคำไหนก็ตาฉวดออก เพราะว่ามันอร่อย
หนูว่าหนูจะซดทั้งถ้วยเลยนะคะ เอฟ ซี แต่กลัวแม่ไม่ได้กิน หนูจะกินข้าวกับขนมจีนให้ดูค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
โว้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ
จากนาที